เจนนิเฟอร์ คิ้ม ยิ้มแก้มปริ ไฮโซสุมาณี มอบเครื่องเพชร 1,300 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาคอข่าวและเหล่าบรรดาชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าพากันเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทำเอาเจ๊คิมหรือเจนนิเฟอร์คิม ยิ้มแก้มปริเลยจ้า เมื่อเจ้าตัวได้เผยภาพใส่เครื่องเพชรสุดอลังการ ทั้งต่างหู สร้อย แหวน ประดับเพชรเม็ดใหญ่อลังการ เฉพาะแค่สร้อยคออย่างเดียวก็ราคา 1,300 ล้านเข้าไปแล้ว ทั้งนี้เจนนิเฟอร์บอกว่าแค่ราคาของสร้อยนั้นตกอยู่ที่ 1,300 ล้าน ส่วนที่เหลือจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เพราะเห็นแล้วหูอื้อ ตาลาย คล้ายจะเป็นลม โดยเซ็ตเครื่องเพชรเซตนี้เป็นของไฮโซสุมาณี คุณเกษม เจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทย ด้านเจนนิเฟอร์บอกว่า ข้อดีของการเจอคนรวยคือ เขายิ่งไม่แสดงออกว่ารวย ยิ่งรวยยิ่งพูดน้อย พูดค่อย อีกทั้งคุณหญิงสุมาณียังมีความใจดี ถ่อมเนื้อถ่อมตน และท่านก็ได้สอนมาว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือสุขภาพ